ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญไฉนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อถนนเยาวราชกันค่ะ ถนนเยาวราชสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อให้เป็นแหล่งส่งเสริมการค้าขาย ใช้ระยะเวลาในการตัดถนน แปด ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เมื่อสร้างถนนแล้วเสร็จ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ เสนาบดีกระทรวงโยธาธิการสมัยนั้น เสนอชื่อถนนที่ตัดขึ้นใหม่นี้ว่า ถนนยุพราช ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าพระราชทานนามใหม่ว่า ถนนเยาวราช ความหมายของชื่อถนนเยาวราชนั้น แปลว่า พระราชาที่ทรงพระเยาว์ ซึ่งก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะขึ้นครองราชย์ทรงมีพระชนมพรรษา สิบห้า พรรษา ถนนเยาวราชมีระยะทางเริ่มต้นจากถนนจักรเพชรถึงวงเวียนโอเดียน ถนนเจริญกรุง มีระยะทางรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง เมตร อย่างไรก็ตาม ถนนเยาวราชได้รับการกล่าวขานและขนานนามว่าเป็นถนนมังกรอีกด้วย ซึ่งมีจุดเริ่มต้นของหัวมังกรที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา บริเวณวงเวียนโอเดียน และท้องมังกรอยู่ที่บริเวณตลาดเก่าเยาวราช สิ้นสุดปลายหางมังกรที่บริเวณปลายสุดของถนน